The dark dreams seem to fade. Too far out of reach. For now, I just miss the light.
ฉลาดมาก นึกไม่ถึงเลยฮะว่าต้องเข้าไปซ่อนในตอร์ปิโด โอ้โห เพียบเลย มันไม่เห็นได้ไงเนี่ย <laughs> Shotgun อัปเกรด Shrapnel ดูซิว่าทำอะไรได้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนกระสุนระหว่าง Shrapnel Shell และ Regular Shell นะครับ ขณะที่กด C เนี่ย ให้ toggle ระหว่าง เอ้า แล้วมันต่างกันยังไงอ๋อ left hand ขณะที่ยิง Shrapnel เนี่ย มันก็จะ ricochet นะครับ กระเด็นออกไปมา โอเค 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 คงไม่ดีแน่ถ้าจะบูล้างผ่านนะ แต่อุตส่าห์ให้ปืนแบบ โอ้โห ไม่ดีแน่ที่จะบูล้างผ่าน <laughs> สไลด์ไปไหนเนี่ย แล้วออกมาดิ เพิ่งได้มา เอามาใช้หน่อย โอ้ยเอ้ย เฮ้ย อ๋อ โอ้ ยิงหลัง cover ได้ด้วย ปาระเบิดอะไรของเอง อุ้ยดีมากอ่ะ <laughs> ส่งมาเลยกำลังเสริมอ่ะ อยากเจอ แต่เหมือนจะกระสุนเป็น projectile หน่อยๆหรือเปล่า คือกระสุนทุกปืนมันก็ projectile อยู่แล้วล่ะ อันนี้เหมือนจะดูเยอะกว่าปกติ ช่างมัน เสียงอะไรก้องแก้งก้องแก้ง อ๋อ Survivor ฮะ ต้องมีดแล้วล่ะ ผมเดาเลยนะ ถ้ามีศัตรูที่เนี่ยใส่ไอ้หมวกอย่างนี้อยู่อะ แสดงว่าจะเกิดคลื่นสัญญาณในโซนนั้นๆนะฮะ ไอ้คลื่นที่อยู่ด้านขวาบนจอของเราอะ เหมือนอาจทำให้เรารู้ว่ามีศัตรูกี่ตัวที่อยู่ในบริเวณเนี้ย ถ้ามี2คลื่นก็คือมี2ตัว แต่ว่าต้องมีเจ้าตัวนั้นอยู่ด้วยนะ อันนี้คือเดานะฮะ
Kapitän Krieger! Wir haben einen blinden Passagier an Bord. Er wurde zuletzt im Torpedoraum gesichtet. Bewaffnet euch und kümmert euch um das Problem.
กัปตันเตือนว่ามีผู้บุกรุก บนเรือดำน้ำและให้ส่งไปที่ตอร์ปิโดฮะ คือล่าสุดเห็นที่ตอร์ปิโดเบย์ ถ้าเรา stealth มาเขาคงไม่ประกาศเตือนใช่ไหม นี่คือไม่จำเป็นต้อง stealth ใช่ไหม ใช่ไหมพี่
Ich sehe den Bastard! Du bist in meiner Schusslinie!
อ๋อ ถ้าเรา stealth มาจะง่ายนะครับ เขาอาจจะนอนอยู่ แต่ว่า นี่รู้ตัวแล้วไง กัปตันมันประกาศแล้วอะว่า captainsheep มันมา มีดิกมา ระเบิดเทสลา มีด2เล่ม อีนิกมาอีกอันหนึ่ง มีด ถาดทอง นึกถึงยาหม่องถ้วยทอง <laughs> คือเราก็ได้มาแล้วนะ ไอ้ถ้วยทองนะ
Attention, hostile enemy. You're being addressed by the commander of this vessel, Captain Anton Krieger. Surrender immediately and you will be treated fairly and in accordance with maritime law.
เขาก็ประกาศในนามของกัปตันเรือลำเนี่ยว่าให้เรายอมแพ้นะครับ มีเลมอนเดลี่
August 9th, 1941. The Nazi appears to be highly gullible. I learned this as I pretended I was drowning and he dove in to save me, body armor and all. I had only to apply the gentlest of pressures to push him down until he stopped struggling. I am pregnant. It's not showing, but I think Mother suspects. I've decided to find an apartment for myself.
เธอพบว่านาซีรู้สึกผิดด้วยเหมือนกัน เพราะว่าขณะที่เธอพยายามแกล้งจมน้ำอยู่ พวกนาซีก็มาช่วยตัวเลโมนานะครับ ด้วยเกราะที่หนาของพวกเขาเนี่ย ฉันเพียงแค่กดเบาๆเท่านั้น ก็ทำให้เขาจมน้ำลงไปแล้ว และเนื่องจากว่าเลโมนาเนี่ยท้องอยู่ครับ เธอเลยคิดว่าจะหาอพาร์ตเมนต์อยู่สำหรับตัวเอง เหมือนเรายังพลาดไดอารี่8ไปที่ยังไม่ได้อ่านนะ
Ramona writes, July 6th, 1941. The Nazi appears to be overly devoted to his police station. I learned this while tossing grenades into the building. 7 grenades went in, but not a single Nazi came out. Does killing Nazis make me a murderer? Don't know. Don't think so. I'm not a soldier, but this is what soldiers do. And I have to steel myself from emotion, like a soldier does.
เป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านะครับที่เธอขนร่างระเบิดไปอ่ะดูเหมือนพวกนาซีเองเนี่ยจะอุทิศตนให้กับสถานีตำรวจเหลือเกินฉันเรียนรู้เรื่องนี้ขณะที่ฉันปาระเบิดเข้าไปในตึก7ลูก <laughs> แต่ว่าไม่มีนาซีคนไหนเลยออกมาการฆ่านาซีเนี่ยทำให้ฉันเป็นฆาตกรหรือเปล่าฉันเองก็ไม่รู้ฉันไม่คิดอย่างนั้นฉันน่ะไม่ใช่ทหาร แต่ว่านี่คือสิ่งที่ทหารทำ และฉันเองจำเป็นต้องปกปิดอารมณ์แบบนี้เอาไว้เหมือนที่ทหารนั้นทำด้วย คือปกปิดอารมณ์ที่รู้สึกผิดอะไรประมาณเนี้ยในการฆ่าคนนะ ผมว่าเจ๊แกนี่อำมหิตกว่าบัสโควิดอีก โอ้ย shotgun shrapnel ฮะ มันหยิบปืนยากมากเลยนะเกมเนี้ย โอ้ยใหญ่ โอ้ยโอเคโอเค นี่คือผลลัพธ์ของการไม่ stealth มา โอ้ยโอ้ยเกือบตายฮะ ใช้พลัง regen ของลิง <laughs> คือเมื่อกี้เล็งค่อนข้างยากหน่อยนะเพราะว่าฉากมันเป็นสีขาวอะแล้วเป้าเราก็เป็นสีขาว เดี๋ยวเราหาพยาบาลก่อนนะ ค่อยๆย่องไปแล้วกันนะเพราะว่าใกล้ตายแล้วครับเราละใกล้ตายไม่ใช่มัน นั่นไงนั่นไงหลบอยู่ด้านหลังเรา ผมจะยิงไม่ค่อยโดนเลยถ้าเป็นแบบ ฉากพื้นขาวนะมองไม่เห็นนะสีคนละเป้า ถ้าเกมนี้มันไม่มีเลยผมจะได้เล็งแบบนี้ไปเลยนะ โอ้ย เลมอน10นี่อ่าน <laughs> ขนาดปีน <laughs> มา
August 30th, 1941. I have my own apartment 2 floors above the bakery. I can't have this Nazi baby inside me anymore. It has to come out. I took some pills from my mother's cabinet. They did not work. All they did was make me sick.
เธอไม่ต้องการลูกของนาซีในท้องของเธอ ฉะนั้นเธอพยายามกินยาของคุณแม่ ซึ่งมันก็ไม่ work ครับ
Wichtigen Besatzungsmitglieder auf der Brücke. Kontaminierungskorps, bewaffnet euch und kümmert euch um den Eindringling. Ihr bleibt komplett abgeriegelt, bis die Lage geklärt ist. Das ist ein Befehl!
มีคำสั่งมา ให้กำจัดเราทิ้ง แค่นั้น <laughs> บอกแล้วให้มาตัดเป็นสามเหลี่ยม เข้าไม่ได้ โอเคเข้าได้แล้วนะ เอามีดออกมาฮะจะเล่นแบบ stealth แล้วครับ โอ้ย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 ยังไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้ stealth แล้วมีพยาบาลไหมนั่นแหละมึง บังคับผมบังคับผม กัปตันอยู่ในห้อง ศัตรูมาหนึ่งคน น่าจะ stealth ได้แล้วตัวใหญ่ไม่มี คือไม่ใช่ stealth อะใช้ handgun คือผมอย่าพูดเล็งก่อนเล็งก่อนอย่าเพิ่งพูด เอาเล่าเลือดเต็มแล้วฮะ พลังแห่งนักรบกอริลล่า ลงมา บอกว่าให้ลงมานั่นแหละลงมาแล้วลงมาแล้วเดินเดินเล็งไม่ถูก อีกคนหนึ่ง นั่นแน่มีกลิ้งด้วย อ๋อกระสุนหมดแล้วครับ handgun เราหมดแล้ว handgun หมดแล้ว <laughs> กูใส่บูเลยกูใส่บูแล้ว กูใส่บูแล้ว ผมอยากได้กระสุนปืนสั้นมากเลย ไปไหนของมันวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห auto อ่ะ เลือกปืน auto นี่ปุ่มอะไรก็ไม่รู้ฮะ แล้วก็ยิงแล้วยิงแล้ว ถึกมาก reload ก่อน reloading reloading เอาออกมาปืนกู้อะผมว่า โอ้ย recharge ครับ พักสงบสติอารมณ์ อันนี้เป็นที่นั่งของกัปตันเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง อีนิกมา ส่วนเรื่อง HP Max ที่มากขึ้นเนี่ย เวลาที่เรานอนนะ ช่วยได้นะฮะ ยิ่งความยากสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย อย่างน้อย เรามีแบบแม็กไว้สูงสุดเวลาเราโดนจะได้ไม่วันฮิตอะไรอย่างเงี้ย อ้าวทำไมสัญญาณเตือนหายล่ะ
That's that. Gotta plug in Klaus's radio thingamajig. See if my people are on the airwaves.
หมดแล้ว แล้วก็เราต้องใส่ไอ้เจ้าเครื่องบ้านั่น แจมลงในสัญญาณ อยู่ไหนล่ะ ตรงไหนสักที่หนึ่งฮะ ในห้องสื่อสารเนี่ยแหละ อ๋อ ตรงนี้เลย เด่นชัดมาก แล้วก็มีให้ตัดโซ่ด้วย
Ah, the antenna buoys. Buoy.
บุยบุย
Buoy. Silly word.
<laughs> คำโง่เง่ามาก
Cat's in the bag. Bag's in the river.
Keep the channel open, Blazkowicz. We are inbound, tracking your signal. You know what you have here, Captain Blazkowicz? This is the Eva's Hammer, the crown jewel of the Nazi U-boat fleet. There's a nuclear cannon on this boat. Correction. Our nuclear cannon. Some backbone on this here magnificent fucking U-boat, Captain. I'll give him that. Took the decryption keys to the nuclear cannon to his grave.
It won't fire?
Well, not the nuclear warheads, no. There I was planning to ram a big proper atom bomb down Death's Head's throat.
So let's find decryption keys.
The actual physical nuclear decryption keys are not kept on planet Earth. They're stored at the Nazi lunar base. U-boat captains are required to learn them by heart. Well, the lunar base is the most secure facility the Nazis have. It's where they do all their top secret research these days.
What's your point?
Caroline and Anya are working on it back at HQ.
Ingelach, we are here.
ตอนนี้อยู่ที่มหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ
My father taught me this rhyme as a child. There are many other songs for different places.
Oh, I know cock-a-doodle-doo. You fancy that'll open something?
You should move out of the way. Move.
Oh, fuck me in the head.
Frau Moment, can you
แล้วตอนแรกนี่เขาคุยกันเรื่อง
feel?
โค้ดใส่นิวเคลียร์นี่มันเกี่ยวอะไรกันนะ ว่าโค้ดนี้อยู่ที่กัปตันแล้วก็
Step inside.
อะไรนะ จริงๆแล้วเนี่ย เราต้องดึงโค้ดนั้นมาจากดวงจันทร์นะลูน่าตกลงแล้วโค้ดใส่รหัสนิวเคลียร์มันอยู่ที่ไหนกันแล้วมันสำคัญอะไรกันในเรื่องไหมเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้มาหาโค้ดนิวเคลียร์นะครับเราจะเข้าไปในฐานของเนี่ยอะไรนะวัตถุโบราณนั่นน่ะ
Sehr good. How do you Kinderlach say? Let's get the show on the road. I tell you, I have waited for this moment. There was many among us who wanted to even the balance of the war. But things happened fast. Our gatekeepers were murdered and some were exiled. Yeah, we had begun to transfer much knowledge to the governments who fought the Nazis, and there was hope. Over time, there was hope, till the Nazis dropped the atom bombs. Well, there was no hope then. I remember when the Das Juchid would gather in places like this, it was brimming with life, and <clears throat> the channels of nature was open, but now Now, I think we may be the last to visit. Ah, here we are. But let me see. Warning. Blah, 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 blah. Bobby Mises. Just step inside.
Yeah?
There's a transition chamber to main hall.
Wait, wait, wait. What do you mean, warning?
Yeah, warning, schmorning, the instructions are old and faded. Let's go. This we used to get to the main hall. I don't recognize these symbols. Oh, let me... What?
เออ
You should go next there, Blazkowicz. I'll cover the rear, all right?
<laughs> แล้วตอนแรกเขาก็คุยกันถึงเรื่องช่วงสงครามเนี่ย
Stop wasting oxygen.
พวกเขาก็อยากจะ
Get into the thing.
balance the scale นะครับ
Push the majigger.
ก็คือถ่วงอำนาจนาซีลงอ่ะ ตอนแรกเขาก็มีความหวังอยู่หรอก จนกระทั่งนาซีทิ้งระเบิด ก็ประมาณ
Yes, it's all very strange and interesting in the damn cave.
ระเบิดนิวเคลียร์นะครับ เป็นเหตุการณ์ตรง กันข้ามนะครับ
Get going, BJ.
กับประวัติศาสตร์จริงอะนะ
It's colder than Satan's bunghole. Into the thing and work the button.
ก็ทำให้หมดหวังลงไปไง ตอนนี้เราอยู่ที่ main hall นะครับ แล้วนะดูดิ PJ Diving Strong <laughs> ชุดดำน้ำเนี่ยได้มาจากนาซียูโบทนะ ซึ่งมันทนแรงกดดันของน้ำได้มาก แล้วก็มีถังออกซิเจนขนาดใหญ่นะครับ ที่อยู่ได้หลายชั่วโมงเลย
Sophie, that's a very, very good place. Powerful, huh? That's magnetic research. That's...
Almost shat my pants with that thing.
Huh?
Jesus Christ! What the hell is this thing?
This is the secret vault out there. Now, first, we need to activate the magnetic fields and create an entryway. Now, this machine here, it controls the electromagnetic fields. Yes. Okay, are you ready, Ingele? 1, 2, 3, go! It appears something is broken. Now hold this, please, for me. Oh, yes. Oh, yes. Mr. Blazkowicz, show me your laser weapon, please.
เขาพยายามเปิดแล้วครับ แต่ว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างผิดพลาด เขาก็เลยเรียกเรานะ เอาปืนเลเซอร์มาแล้วดูในมือสิ ถือเหมือนกล่องปริซึมนะครับ
There. This is Das Yichud prism to make your laser beam attuned to the proper frequency. And you should be able to charge the magnetic coils. You see them? It's up there.
I will work to get this thing going.
What kind of place is this?
This is an ancient place. One of many. The Das Yichud. It built places like this before mankind knew of the compass, you know? When you have clarity of purpose, when you have people to share your cause, anything is possible.
เหมือนเขาจะ modify ปืนแล้วก็เราสามารถที่จะยิง
Understand me?
เพื่อชาร์จพลังอะไรพวกนี้ได้มั้ง คือแล้วอะไรอ่ะ ขึ้นไปข้างบนเหรอ คือปีนไอ้ลูกตุ้มเนี่ยเหรอ
Mr. Blazkowicz, hit the coils with your laser!
ยิงคอยใส่เลเซอร์ ไหนคอยวะ อ๋อ อ๋อ คือเราต้องยิงอ่ะแล้วกระสุนเราก็หมดสิ โอ้ สามารถชาร์จได้ด้วย ชาร์จจากสะพานเลยแต่ว่ามันจะหายไป ไม่มีปัญหาเลยยิงไปเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเวลาจำกัดด้วย อย่าพึ่งไดอารี่มาตอนนี้ไม่อ่านแล้ว อย่าบังสิโอ้ย
You see how he did that? All the way out, no hesitation. He's a doer, oh, let me tell you. You're a doer, Shimshon! You're a doer!
กระทำการแบบนี้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเลยนะ โอ้บอกแล้ววัสโควิด
And now we ascend.
จิตใจมุ่งมั่นและพร้อมที่จะทำตาม คำสั่ง
Take us up, Shimshon!
พาเราขึ้นไปชิมชอน ว่าเราว่ากอริลลาแน่ๆเลยพวกนี้ บันทึกเข้าไปครับลาโมนา เดี๋ยวอ่านทีเดียวรวดเดียวเยอะๆเลยนะ
שבע, שש, חמש, שמונה, אל אשר אני פונה. Nicht schlecht, Seth Roth, nicht schlecht. No, Yingele, tell me, Seth Roth is not a genius. Gentlemen, this is it. Go ahead, look around. Anything that is useful to you, you may take. Just remember, you are in a sacred space.
โอเคเขาก็ให้รูทของนะ
What I got in you?
Oh, Mark, thanks ever so much for the new socks. They're right warm and the snug fit. Yeah, I'm doing well.
This war is not much of interest ever happens round these parts. Today I landed a helicopter on a nicked Nazi nuclear submarine aircraft carrier, after which I donned a deep-water diving suit, swam down an abyssal trench in the middle of the Atlantic fucking Ocean. Don't mean to bore you with the details. Long story short, I'm now standing inside a secret vault full of things so magical and abnormal in nature the mind has no recourse but to shudder in bewilderment. Of course, I'm accompanied by a Nazi-killing lunatic and some kind of genius wizard who claims to be on a first-name basis with God Almighty himself. Oh, well, we can only hope for a more stimulating turn of events in the future. Give my love to everyone back home. Fergus out.
โฟกัสเหมือนรายงาน
Roger. I'm sufficiently impressed.
<laughs> ไปที่แกโรเลน นี่เป็นเหตุการณ์เหมือนจำลองอนาคตของเขาเลยนะ ที่ต้องมาในสถานที่อย่างนี้ฮะตอนแรกก็ นั่งในเรือดำน้ำขนนิวเคลียร์นะ แล้วก็ ตอนนี้ต้องมาอยู่ในสถานที่โบราณกับคนบ้าฆ่านาซีกับนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อต้นเป็นชื่อของเทพเจ้านะครับ ชื่อเซตนะ เป็นหนึ่งในเทพของอียิปต์ครับ คือเรากดทำไมก็ไม่รู้แหละ สงสัยยังไม่มีประโยชน์เราทำนี่ก่อนแล้วกัน อะไร แมปอัปเดต มีหลายที่ด้วย แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่ยังไม่กด ถ้าทางจะเป็น puzzle เราต้องยิงปืนใส่เนี่ย เฟืองนะ มีประโยชน์อะไร อ๋อ อะไรของมันวะ อ๋อ คือต้องกดตามลำดับนี่เหรอ เฟือง ลูกบาศก์นะครับ แล้วก็ ขวดน้ำ <laughs> กดเข้าไป ไม่ใช่ อ๋อ อ๋อ แล้วต้องหายเนี่ย ต่อไปก็ขวดน้ำ ดูยังไงเป็นขวดน้ำเนี่ย ฮึบ อ๋อ แล้วก็เป็นไหครับ แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้ อยู่ไหนเนี่ย นี่
Come in. Come in.
Hey, what you got, Caroline?
We have a lead on those decryption keys for the nuclear cannon. Anya?
It's a troop transport train recalled from the African front. On board is the chief research scientist for Death's Head's latest generation Super Soldaten program. He's leaving for the Nazi lunar base tonight to oversee the launch of the new Super Soldaten.
We intercept the troop transport train, locate the chief research scientist, steal his identity, and use it to permit Blazkowicz to take his seat on the lunar shuttle. Once you're at the lunar base, you need to find the nuclear decryption keys and bring them back to
เราต้องขโมยข้อมูลของคนที่มีโค้ดนิวเคลียร์นั่งรถไฟอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเตรียมขึ้นไปที่สถานีของพวกนาซีบนดวงจันทร์นะฮะเอาในที่สุดจะได้ไปดวงจันทร์แล้วเว้ย
Very, very powerful. Where in English you can call it, I mean, how's it? Spindly torque. You drop this in front of the train, this will stop anything.
Excellent. Leave right away. That third train is en route.
แล้ววะเนี่ย
I know what you're thinking, Blasco. No chance. I'm keeping this thing.
โฟกัสก่อนชิ้นนี้
Fucking look at it! Damn monster of a bridge! The Nazi highway to the African front! Fucking genocide enabler!
The train should be arriving at the bridge any moment now.
You heard her, Blasco. Stand by!